สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในตอนเช้านะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา ตัดต้นยางนะคะ ตัดต้นยางนี่นะคะ เราตัดได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็คือต้นยางที่เราจะตัดนะคะ มีอุปกรณ์ก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรอันนี้เราจะตัดแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้พัน RIT 3904นะคะ แถวนี้ก็จะมี 539 ต้นนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ แถวนี้นะคะจะมี539 ต้นนะคะ อันนี้เราจะตัดนะคะ วิธีการตัดต้นนะคะ เพื่อเตรียมที่จะถอนในวันพรุ่งนี้วันนี้นะคะ เราจะตัดต้นไว้พรุ่งนี้เราจะถอนนะคะเพราะนัดแขกไว้แล้วนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ มีหญ้าเราก็ถอนหญ้าไปด้วยนะคะ ตัดหญ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่นะ แล้วเราก็ตัดเลยจ้ะนี่นะคะ ตัดเลย อันนี้นะคะเราจะดูตาตายหรือเปล่านะคะ เราก็ตัดประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตัดประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ตัดไปไปตั้งได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ นี่นะ เห็นไหมตัดแล้วนะคะ เตรียมถอนนะคะ ทุกคนเตรียมถอนในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะตัดไว้ก่อนเลย นี่นะคะ นี่นะคะ วิธีการตัดเนาะเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะถอนหญ้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไป อันนี้เราจะไม่ถอนนะคะเพราะจะทำให้รากกระเทือนนะคะ เราก็จะทำวิธีการโดยการแบบนี้นะคะ ตัดนะคะ ตัดแบบนี้จะง่ายกว่า แล้วรากไม่สะเทือนด้วย ดินไม่ออกด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัดเลย เราจะตัดอยู่เหนือ ต้นนะคะ ทุกคนจะเห็นไหม เราจะตัดอยู่เหนือต้นประมาณนี้เลยนะคะ คือถ้า มีข้อนะคะ หรือจะต่ำกว่านี้หน่อยก็ได้ ถ้ามีข้อแบบนี้นะคะ ข้อแบบนี้นะคะ จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราตัด บริเวณนี้นะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้ ข้อตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นข้อตรงนี้นะคะ เห็นไหมนี่ตรงนี้นะ ข้อตรงนี้นะคะ จะทำให้มีแขนงแตกเยอะนะคะ ทุกคน เราเลยจะต้องตัดให้เนียนนะคะ ทุกคนต้องเนียนนะคะ ถ้าเนียนแล้วแขนงจะแตกช้า นี่เลยนะคะ ทุกคนตัดแบบนี้เลย อันนี้ก็ตาตายนะคะ นี่ค่ะ ตัดเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ จุ๊บนี่เลยนะคะ ตัดสองข้างเลยนะคะ ทุกคนนี่ อึ๊บนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ตัดไปเรียบร้อยแล้วจะเหลือแต่ต้นเล็กๆนะคะ ที่ เขายังไม่ได้ติดตา อันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงเพื่อติดตาในงวดหน้านะคะ เห็นไหมคะนี่เราจะตัดประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน อันเนี้ยก่อนที่เราจะยกนะคะ เราจะเว้นไม่รดน้ำวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รดนะคะ ทุกคนเพื่อให้เขาสะดวกในการ ยกนะคะหนึ่งนะคะ ถ้าเรารดน้ำเปียกนะคะ ถ้าเวลาที่เรายก เราไม่งดไป2วัน เวลาที่เรายกนะคะ มันจะทำให้ดินแตกนะคะ ดินแตกแล้วจะทำให้ราก กระเทือนไม่สมบูรณ์นะคะ เวลาที่งอกนะคะ จะงอกไม่ดีนะคะ ทุกคนนี่นะ ถ้าเรางดน้ำไม่รดน้ำ2วันนะคะ ดินแข็งจะทำให้เราขนย้ายสะดวกด้วยอะไรสะดวกด้วย คือทุกอย่างมันต้องทำแบบไม่แรงค่อยๆนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆไม่ให้ดินแตกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ อันนี้ เราไม่ปิดบังเทคนิคทุกอย่างนะคะ ใครเอาไปทำตามได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ หน้าตาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็เหลือ1 2 3 4 5ต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ5ต้น ประมาณนี้เลย เพราะว่าตอนที่เขาติดตามมันจะต้นเล็กนะคะ ติดไม่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้เราจะติดเอายกออกแล้วใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีก็จะติดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ